สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพ่นไก่น้อยก็สิออกมาถางอันต้นไมยราบจ้าหลายหลายๆเบิ่งเนี่ยเป็นพืชเป็นพืชอยู่ในไฮ่นาก็หลายเด้อจ้า หลายคักหลายเลย ถางรอรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวก็จักไปอยู่มุมใด แก่ใดบุจ้าหลาย หลายเจ้าหลายหม่องหลายเขาเจ้าก็นานมาเนาะ เบิ่งเนี่ยต้นไมยราบเพิ่นจะให้เบิ่ง เต็มไฮ่นาอยู่พุ่น
เดี๋ยวไปเอาตัวเหนียวมัน
ไปดึงไปเกาะออกซะก่อน แสงยามมื้อเช้าเนาะ
<laughs>
นี่จ้ะ
เป็นเกี่ยวเลยวะนี่
เนี่ย เกี่ยวไปถิ่มใส่เถอะ
เดี๋ยวเกี่ยวไว้กันจะกำ
เกี่ยวออกไปไว้ใส่โอ้หลายอยู่เด้น้อยน้อยเนาะ ปาดเข้าหนาอยู่เด้นี่เห็นลมๆจังซี่น่ะหนาอยู่เด้จ้ะนี่ เกี่ยวข้าว แหกหมานข้าวก่อน นี่ต้นไมยราบอีกอันหนึ่งก็ออกเบิ่งในจ้าต้นไมยราบ เต็มเลยจ้ะไอ้น้อยตัดออกเวลารถเกี่ยวมาก็สิได้เกี่ยวง่าย
เดี๋ยวไปตัดต้นนี้
เดี๋ยวข่อยเอานี่นี่นี่ไอ้น้อยเอานี่ออกก่อนนี่นี่สี่หาห่วง ค่อยๆย่างเด้อเหยียบฮะ ดำมืดเอาโลด
โอ้ดำย้อนสิมันสิบ่ปนกัน
ปนกันน่ะแหล้วตากแดดเอานั่นแหล้ว ดึงขึ้นบ่ไอ้น้อย
บ่
บ่ขึ้นเลยแม่นบ่ เอากองๆแล้วจั่งหอบนั่นขึ้นอยู่นั่น อย่าวีอย่าวีเอากองไว้จั่งหอบมาทีเดียว ไมยราบอยู่อั่นหน้าห้วยนี่หลายหลายๆ กำจัดจั่งใดก็บ่ออกบ่หนี เออเอากองมาหั่นก่อนน้อยๆ ผู้ใดก็ท่ารถเกี่ยวโซนทางนี้มึงเห็นจ้ะเห็นเหลืองเต็มทุ่งบ่ เขาเจ้าท่ารถเกี่ยว รถเกี่ยวก็บ่รู้ว่าจักอยู่ทางใดแต่ก็คอยทยอยมาแล้วเขาก็สิไปมุมทางพู้นบางคนก็เกี่ยวท่าแล้วเดะ เกี่ยวรอรถ มันเป็นช่วงอันพายุเข้าซะแล้วบัดนี้รถก็เลยได้หยุดหลายอันมื้อ มันก็เลยช้าอันนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วนี่วันที่22แล้วเนาะใกล้สิสิ้นเดือนแล้วของพฤศจิกายนแล้ว ก็ฮากมันขึ้นนำก็ดึงขึ้นโลดแหน่ เออ คันเฮาดึงสิล่ะ อันฮากกันพุ้นน่ะ ฮากขึ้นเป็นปุ่มเป็นพวง เอากองไว้หั่นก่อนจั่งโจมมาทีเดียว เออ ทับเข้าไว้หั่นล่ะ เบิ่งฮวงข้าวจุ่มน้ำหมดจ้า เบิ่งเนาะ ฮวงข้าวจุ่มน้ำหมด แดงจึ่งครึ่งจึ่งคิงอยู่ ถืกกลิ่นอีหยังเนาะ
มันก็หนามเนาะ บ่ได้เอาถุงมือมานำ เฮ้ย ย่างฮอดบัดเกี่ยว ต้นอันนี้จะได้บ่ดับแนวเป็น เครื่องคู่ขุนหลายเลยพุ่น
ต้องคู่เฮาต้องมาเอาออก เดี๋ยวให้หน้าแล้งๆ ก่อน ให้หน้าแล้งๆ แล้วก็มาเอาออก แล้วก็อันนี่มันนั่นนี่ยากคือหยังนี่ ต้นอันไมยราบนี่ เฮ็ดจั่งใดมันก็ยืนทนทานคือหยังนี่เด้ จั่งถ้าหอบขึ้นเอา
มันมีแนวกินได้เนาะ
แนวกินได้มันบ่ทนจั่งซี้ ถ้าแนวกินได้ จั่งซี้ล่ะ แนวกินได้ เห็นบ่นี่ ล้มจุ่มน้ำหมดแหม อันนี้มีแต่ข้าวหมดเลยเด้นี่
ก็บอกบางทีก็น่าเกลียดโพด
รถเกี่ยวเขาก็สิว่ามันหยัง นาท่งนี้คือสิมีต้นไมยราบเต็มอยู่ เขาเจ้าสิว่านี่ ก็ออก แหวกไปเลยหน่อย แหวก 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 ต้นน้อยๆ นี่เอาออกนำนี่เด้อ น้อยๆ น่ะ น้อยๆ พุ้นอันหนึ่งอยู่กลางไฮ่นาเอาโลด เหลืองเต็มท่งอยู่ ข้าวก็ได้ ค่อยๆ ย่างเด้อ เหยียบข้าวเด้อพ่อใหญ่ โอ้ เหยียบข้าวจุ่มน้ำหมด มาลงนี่ล่ะ ข้างนี่ล่ะ เนี่ย ต้นหนึ่ง
ต้นบ่ใหญ่ก็ไคอยู่ต้น
ต้นมันใหญ่นี่ติ พุ่นน่ะมันทับฮวงข้าวอยู่
ตอนนี้มันบ่กล้าเข้ามาใกล้
เขาก็ย้านรถเขานี่คือกันเนาะ ต้องเกี่ยวเตรียมออกไว้นะมันดูดึงหากได้อยู่บ่ เออตัวนี้หากขึ้นอยู่ เออไคแน่ ถิ่มลงนี่เลย นั่นตัวหนึ่งเอ้ย นั่นตัวหนึ่ง แหวกเอาออกเอา แหวกเอาออกไปจากข้างกันแท้นี่ เออ เออ นั่นดึงมาเลยหน่อย เออแหวกเอาออกไปข้างกันแท้ เอาออกแน่ก็ไคแน่เนาะ นี่ตัวนี้ เอาออกเลย
ต่อก็มัน
ตอเก่ามันก็เนี่ยล่ะคันมีตออยู่มันก็ป่งขึ้นเรื่อยนะ ต้นอันนี้ ต้องโพดโพอีหลีเดะ นะเคลียร์ออก ลงมาเบิ่งจั่งซี้ล่ะข้าวก็หลายหลายอยู่เดะที่แรกเพิ่นนึกว่าบ่มีข้าวเดะนี่ ข้าวไคแหน่อยู่ ก็สิได้นำไร่นี่แหน่นำไร่นั่นแหน่ก็พอได้อยากได้กินอยู่ติเนาะ ต้นหนึ่งไอ้น้อย ต้นบักขี้อ้นน่ะดึงออกแหน่ นี่แหมต้นหนึ่งแหมไอ้น้อย ลกได้บ่ข่อย ไอ้น้อยไปเอาอยู่กลางๆพุ่นมันต้นใหญ่ แม่นหยังอ่ะ ฮวงข้าวจุ่มน้ำหมดดำปื้อๆ เออเหยียบไปโลด เออ
เขียววีเขา
เอา ดึงได้บ่ อ่ะดึงบ่ <laughs> ดึงต้นไมยราพออกก่อนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ละเย็นเบิ่ง ไมยราพยักษ์ อยากเอาหากมันออกไหมพ่อใหญ่ ดึงบ่ขึ้นเลยแม่นบ่ ฮะ เกี่ยวอันนั้นอันเขาล่มมันบอกพ่อใหญ่ อ๋อ
ยายบุญไปไสซั่น โอ้
เกี่ยวอันนี้ดีดีเป็นทั้งเกี่ยวทั้งมีดได้ อ๋อ ก็เจียวมือเอาแล้วเนาะ อันนี้ดำปื้อปื้อเม็ดพ่อใหญ่เม็ดมันจุ่มน้ำ เม็ดดำปื้อปื้ออยู่เขาก็ได้ มึงนี่จะเบิ่งมันจุ่มน้ำหมดอโลด เขาก็งามอยู่ กะสิประมาณรอๆสิ้นเดือนพุ่นล่ะพ่อใหญ่คิดว่า ก็จังสิมาฮอด เออกว่ารถจะมาฮอดสิ้นเดือนพอดี พ่อใหญ่แล้วว่ารถ <laughs> ไปทางใดแล้ว ฮะ เออมันเจียวยาก
โอ้ เมื่อยละ
ย่างไปมุมพุ่นนั่นนำเด้อค่ะเด้อ เอ้ยมันดึงออกนะแฮะนะเวลาดึงมันก็ดึงได้อยู่ดิ ก็ว่าดึงอันยากเอาหมอบอันเขาอยู่น้ำขังกันแท้ออกไปน้ำ นะ ไปเอาตัวนั้นออกอีก นี่เดี๋ยวตัวหนึง เนาะ เศร้าไหลแล้วพ่อใหญ่เอาอันนั่นกลับคืนหมดแล้ว
มันเขินปากแล้ว
มันเขินปากแล้วท่อน้ำบ่ไหลแล้ว พ่อใหญ่เราก็ถามดีดีแล้วมาเกี่ยวเขาหน้าเราน้ำท่วมคือกัน ของเราท่วมคักก็นี่อีก เออเอางัดขึ้นจากน้ำ กู้รอบกลับบ้านขึ้นละจ้าทั้งสองอันเบิ่ง ผลงานมื้อนี้บ่ได้หลายดอก จ้ะเพ่นจะได้กลับบ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC เด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจครอบครัวเพ่นจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านจ้า
ไปมอง